คู่เอกของรายการศึก RLI ครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับวันศุกร์ที่1กรกฎาคม 2559 ครับผ่านไปครึ่งปีพอดีเลย ฝนหลวงศิษย์บุญมีครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับเจอกับทางด้านของเอ็กซ์ตร้าศิษย์วรพัฒน์ ลูกหลานจากจังหวัดอุดรธานีครับกรรมการบุญพาปรากฏผล สีหมอนนำแสงก่อสร้างครับ ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเอ็กซ์ตร้าศิษย์วรพัฒน์ ของท่านวรพัฒน์พงศบุตรนะครับท้องถิ่นจังหวัดอุดรธานีครับ ซ้อมอยู่กับหมาน้อยอุดรหรือว่าสีเสื้อเดิมก็คือสศิริลักษณ์ ยกที่3ปล่อยตัวมา ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ฝนหลวงนะครับต่อ 11-8 ครับ เอ็กซ์ตร้านี่ระยะหลังก็ดีขึ้นมาเยอะนะครับ เป็นมวยที่รูปร่างสูงยาวครับ ฝนหลวงก็ประเภทอาวุธจัดจ้านนะครับแข้งนี้หนักฮะ ถีบซ้ายนำครับ สมัยเด็กๆนี่ชกในสายศึกของเพชรยินดีครับ โด่งดังขึ้นมาพร้อมๆกับพวกเจ้า เพชรพนมรุ้งพวกเจ้ามนดำนะครับ อาปาคัต แม่วันนี้นี่สู้ด้วยหมัดครับก็แก้ทางมวยมาแล้วครับฝนหลวงครับ บางทีมวยเข่าสูงๆยาวๆนี่ต้องมีศอกมีหมัดมาคอยขู่เขาด้วยครับ ไม่งั้นนะพวกไม่กลัวก็เดินแทงระเบิดเถิดเทิงครับ ถีบซ้ายกำปั้นขวาครับเอ็กซ์ตร้าแล้วก็แทงเข่าซ้าย แข้งซ้ายโอ้โหขึ้นก้านคอเลยครับฝนหลวงครับ ถีบซ้ายนี่จบจากม.ราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ จบป.ตรีเรียบร้อย ส่วนใหญ่นักมวยทุกวันนี้ก็ ต่อยมวยไปด้วยเรียนไปด้วยแหละครับเพื่ออนาคตที่สดใส เขาเปรียบเลยว่านักมวยนี้เหมือนชีวิตหมาล่าเนื้อครับ เพราะฉะนั้นนี่ต้องมีความรู้ประดับตัวเองไว้ แทงข่าวอาละครับแม่เสียหลักล้มครับค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่นนะครับ ทั้งคู่ครับ ถีบซ้ายครับฝนหลวงกำปั้นขวาเจอเข่าขวาของเอ็กซ์ตร้า เอ็กซ์ตร้านี่ต้องสู้ในอย่างเดียวแล้วครับนอกนี่น่าจะเป็นรองครับ ไล่ขาแล้วก็เด้งตีซ้าย แข้งซ้ายครับ ฝนหลวงเอ็กซ์ตร้าตีเข่าขวาครับโอ้ช้าไม่ได้นะครับ คือยืนห่างนี่ไม่ดีแน่นอนครับ เพราะฝนหลวงนี่อาวุธแกเยอะครับหลากหลายครับฟันศอกโอ้โหแข้งซ้ายเตะสูงอีกแล้ว กระดูกมวยนะดีกว่าทางด้านของเอ็กซ์ตร้าแน่นอนครับวางมา2แข้งอีก ยังตีได้ไม่ จังหนับเลยครับเอ็กซ์ตร้าเจอเข่าขวาของฝนหลวงอีกแล้วครับ พยายามจะเด้งตีซ้าย เสียบขวาครับต้องขยันหน่อยครับเอ็กซ์ตร้า ตีซ้ายครับเนี่ยครับเพราะว่าเสียงเชียร์นะรอเชียร์อยู่แล้วครับ หมดยกที่3ครับ คือมวยเป็นรองเนี่ยเสียงเชียร์ย่อมดังกว่ามวยต่ออยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นนี่ขยันหน่อย ต่อยตามเสียงเชียร์ก็มีโอกาสจะชนะได้เช่นกัน ยกที่4ครับปล่อยตัวมาครับ 3-1 ครับฝนหลวงต่อครับ ต้องเดินชนครับ ดูครับแม่รอจังหวะแล้วก็หัวด้วยแข้งซ้ายหมัด 1-2 แล้ววางซ้ายมาอีกทีหนึ่ง เอ็กซ์ตร้าตีเข่าขวาครับ ดูครับไม่ยอมให้ขึ้นคอครับผลักออกแล้วก็หวดตูมด้วยแข้งซ้ายครับถีบซ้ายไว้ ฟันศอกขวาครับฟันคืนครับ ขยับโอ้แกจุกจิกชกยากเหลือเกินครับแม่หมัดขวา ดูแล้วครับแล้วก็ไม่ให้ขึ้นคอครับเนี่ยครับขึ้นคอไม่ได้เลยครับทางด้านของ เอ็กซ์ตร้าครับฝนหลวงไล่แขนอยู่เลยครับ เนี่ยครับไล่แขนอยู่เลยครับจะขึ้นไม่ให้ขึ้นครับ ผลักออกอีก แข้งซ้ายครับ ดูฮะมีหลักเหลี่ยมมาช่วย ดูครับตั้งแขนไว้ดีครับ โอ้ไม่ได้ชกในเกมของตัวเองเลยครับทางด้านของเอ็กซ์ตร้า แต่ว่านักมวยเข่าที่ดีต้องตีได้ทุกท่าครับ ไม่จำเป็นต้องจับได้แล้วค่อยตีได้ครับโอ้ถ้าเกิดไปแต่งตัวอย่างนั้นนี่ไม่มีใครยอมให้ง่ายๆครับเอาวางแข้งซ้ายครับฝนหลวงซ้ายอีกทีหนึ่ง เอ็กซ์ตร้าตีเข่าขวาครับ ซ้ายมาตีต้องตีนะครับ แต่ว่าฝนหลวงรออยู่แล้วครับ โอ้ปวดเหตุปวดเหตุ ถีบซ้ายถีบซ้ายครับ โอ้เตะซ้ายเตะคูครับอ้าวแล้วแทงเข่าซ้ายตาม ตีซ้ายครับเอ็กซ์ตร้า ไม่ได้จับถนัดนัก ไล่แขนไม่อยู่เลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะตีไม่ได้ครับเอ็กซ์ตร้าครับ แทงเข่าขวามาครับ ตีเข่าซ้าย กดแขนแล้วตีครับ กระทุ้งขวา แล้วตีเข่าขวามาครับ กรรมการแยกครับ บุญพาปรากฏผลครับ ต้องเดินชนเร็วครับเดินเข้าไปเจอแข้งขวาอีก โอ้ตีไม่ได้เลยครับ ตีได้ก็ไม่ต่อเนื่องครับฝนหลวงโต้ตลอดครับ เผลอๆมีคีบ มาแล้วมีเหลี่ยมปักหัวทิ่มอีก โอ้เหนื่อยแทนครับเจอถีบซ้ายไว้ หมัดขวาแทงแข้งแม่แทงข่าวครับ ฝนหลวงถีบเตะถีบเตะหักเหลี่ยม แล้วก็รวบแบบนี้ตีลำบากอีกแล้ว โอ้รอบจัดมากครับรอบจัดเหลือเกินครับแข้งขวาครับฝนหลวง ถีบซ้าย ดูครับสองแข้งสองกาด โอ้งุ่มง่ามแล้วครับตอนนี้เอ็กซ์ตร้าหมดยกที่4ครับ โอ้เก๋าเอาอยู่จริงๆครับ ยกที่5นี่61แล้วครับ อยู่ที่ทางด้านคนนี้ครับฝนหลวงศิษย์บุญมีครับ ได้เปรียบ โอ้แล้วไม่ใช่มวยหมัดด้วยครับเอ็กซ์ตร้า แม้ว่าระยะหลังจะ ออกหมัดได้ดีเหมือนกันนะครับ โอ้นี่แพ้แบบสะอาดเลยฮะ แพ้แบบไม่คาใจเลยครับแบบนี้ เรื่องของประสบการณ์มวยครับกระดูกมวย ไม่มีลูกตกใจด้วยครับดูครับฝนหลวงนี่ คือเขาคุมนะครับนี่คือลักษณะการเดินคุมนะครับ การคุมก็มีทั้งถอยคุมแล้วก็ เดินคุมครับนี่ไม่ถอยครับทางด้านของฝนหลวง คือถ้าเกิดถอยก็เหมือนเปิดเกมให้คู่ต่อสู้เดินเข้ามาขย่มครับ มองหน้าก็รู้ใจแล้วครับหมดยกสุดท้ายครับ นะครับรุ่นน้องครับก็กราบมวยรุ่นพี่ครับ เกมจบก็ยังเหลือความเป็น เพื่อนความเป็นพี่ความเป็นน้องครับยังต้องอยู่ในวงการเดียวกันอีกนานครับ ทุกวันนี้นักมวยที่เคยชกกันมาในอดีตนี่เป็นเพื่อนกันสนิทซีปึ๊กกันก็หลายชีวิตครับ วิถีทางมวยครับ กรรมการรวบรวมคะแนนครับชูมือไปที่ทางด้านของฝนหลวงศิษย์บุญมีครับ49-47 3 เสียงครับจากขวัญรัตนลังสีวิสิทธิ์ยิ่งอุปการแล้วก็สินชัยรัศมีเฟื่องคู่เอกของรายการศึก RLI ครับศุกร์ที่1กรกฎาคม59